สวัสดีเพื่อนคนวันนี้เจอกันแล้วกับช่อง crypto วันนี้เราจะมาดูข่าวเกี่ยวกับลูน่ากันบ้าง ก็ต้องบอกก่อนว่าลูน่าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ ลงมา น่าตกใจแล้วก็น่ากลัว ก็ต้องบอกก่อนว่าติดลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคนที่ถือลูน่ามาตั้งแต่ที่ยังไม่ได้ตกลงมาขนาดนี้ ก็ ข่าวนี้เราจะมาดูว่า เศรษฐี Mike Novogratz กล่าวว่า UST ของ Terra เนี่ยเป็นความคิดยิ่งใหญ่ที่ล้มเหลว แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันนั้น ถ้าเป็นไปได้ก็ฝากกดไลค์กับช่อง crypto เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง crypto โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันได้เลย หลังจากเหตุการณ์ล่มสลายของลูน่าผ่านพ้นไปได้ สิบ วันเนี่ยไมค์มหาเศรษฐี crypto แล้วก็ ซี อี โอ ของ Galaxy Digital ก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้งเพื่อออกมาพูดถึงสถานการณ์ของลูน่าและเมื่อเขาพิจารณาจากจุดยืนของเขาในการเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนของโปรโตคอลและเขาก็ได้มีรอยสักลูน่าอยู่ที่แขนของเขาด้านซ้ายของแขนด้วย ความคิดเห็นของเขาเนี่ย ฟังดูสมเหตุสมผลเขาก็ได้บอกว่ารอยสักของผมจะเป็นเครื่องเตือนใจเสมอว่าการลงทุนต้องใช้ความ ถ่อมตน ซี อี โอ ของ Galaxy Digital กล่าวในการแถลงการณ์ เขาเริ่มต้นด้วยการอธิบายถึงสถานการณ์มูลค่าตลาด สี่หมื่น ล้านดอลลาร์ หายวับไปในระยะเวลาอันสั้น และผลที่ตามมาที่เป็นไปได้ การล่มสลายทำให้เกิดความมั่นใจใน crypto แล้วก็ DeFi เนี่ยอย่างรวดเร็ว เขาก็ได้อ้างอีกว่าโปรโตคอล Terra นั้นเป็นโปรโตคอลแบบ Open Source ที่ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์เข้าถึงโค้ดแล้วก็ สามารถตรวจสอบสถานการณ์ของมันได้และเขาก็ได้กล่าวว่าสิ่งสำคัญที่เราต้องเข้าใจเกี่ยวกับลูน่าเลยก็คือกลไกที่มีจุดประสงค์เพื่อช่วยให้ UST เนี่ยมีเสถียรภาพ นั้นเป็นความเป็นสาธารณะโปร่งใสและเป็นที่ถกเถียงกันอย่างถึงพริกถึงขิงในหลายแพลตฟอร์ม UST เนี่ยเป็นความพยายามในการสร้างอัลกอริทึมเหรียญ Stablecoin ที่จะอยู่ในโลกดิจิทัล มันเป็นความคิดที่ยิ่งใหญ่ที่ล้มเหลวและเขาก็ได้กล่าวเสริมอีกว่าเขาเนี่ยลงทุนในลูน่าเนื่องจากปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่ง เขาก็บอกว่าลูน่าเนี่ยมีพื้นฐานผู้ใช้มากกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านคน และเป็นแอปทางการเงิน ห้า อันดับแรกในเกาหลีใต้ เขากล่าวต่อไปว่า Terra เนี่ยซึ่งเป็นบล็อกเชนพื้นฐานที่มี โปรเจกต์หลายร้อยโครงการถูกสร้างขึ้นและมีรายชื่อนักลงทุนระดับโลกเนี่ยมากมายที่ลงทุน ก็จะบอกว่าการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงยิ่งถ้าเป็น crypto เคอเรนซีเนี่ยก็ยิ่งที่จะเสี่ยงมากๆไม่ว่าจะลงทุนในเหรียญไหนหรือว่าใน แพลตฟอร์มไหนก็ต้องศึกษาหรือว่าหาข้อมูล การพิจารณาหรือว่าเอามาเปรียบเทียบกันก่อน ก็จะบอกว่าเหรียญที่มันขึ้นไปหรือว่ามีความน่าเชื่อถือหรือว่ามีนักลงทุนรายใหญ่ๆเนี่ยเข้ามาลงทุนเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่มีโอกาสที่จะลงได้ก็เพื่อนๆก็ สามารถที่จะศึกษาเพิ่มเติมหรือว่า ดูจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้เอามาเปรียบเทียบหรือว่าเอามาวิเคราะห์กันได้ เราก็ไม่คาดคิดว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะว่าเหรียญของลูน่าเนี่ยก็เป็นเหรียญที่ ต้องบอกว่า top สิบ ของโลกเลย ก็ไม่มีใครได้คาดถึงว่ามันจะมาถึงในจุดนี้ แต่ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคนที่ลงทุนไปก่อนหน้านี้ ก็ เราก็อย่าเพิ่งท้อก็สู้กันต่อไป ก็เป็นกำลังใจกับทุกๆคน โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง crypto แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า